สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบมาพ้อกับยายวันพาส่องเลขอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลข ช่องแบ่งปันตัวเลข แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของ อ่าแม่จำเนียร แอดแมวแมว แล้วก็หนุ่มบรบือค่ะ เอามาสามแอดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ไปชมตัวเลขกันเลยค่ะ ของเจ้าแรกแหกหมานแม่จำเนียร งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกสี่แม่จำเนียรนะคะบ่เป็นแม่ทำเนียน อันนี้จำเนียร มันจะมีอยู่สามสามแม่ค่ะ แม่จำเนียรกับแม่ทำเนียน อันนี้แม่จำเนียรเลขขายดีของเพจแม่จำเนียรเพิ่นค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็สิมีสองหกสามหก แปดเก้าสองห้าหกสี่เจ็ดเก้า ห้าสามแล้วก็ห้าแปด สองเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเลขที่ขายดี ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแม่จำเนียรนี่เพิ่นขายลอตเตอรี่ เพิ่นก็ได้รวบรวมเลข ที่ขายดีที่สุดเลขดังที่สุดมา ให้พี่น้องมาแบ่งปันพี่น้อง เบิ่งค่ะว่าเลขตัวใดมันก็ดังอยู่ใน ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแม่จำเนียรด้วยนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ต่อไปเป็นของ แอดแมวแมวค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แอดแมวแมวค่ะ แอดแมวแมวนี่ก็ข่าวดีบ่คอยเด้อพี่น้อง เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าติดตามน่าลุ้นค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นก็บ่หลายตัว เลขวิ่งเพิ่นสามค่ะหลุดสาม แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาหาสองหาสาม สามแปดแล้วก็สามหนึ่งแล้วก็สี่สาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขนี้เป็นช่องที่แบ่งปันตัวเลขค่ะพี่น้องค่ะ นำมาแบ่งปันนำมาบอกมากล่าว ให้พี่น้องแคปไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาไว้ลุ้นค่ะ อีกบ่กี่มื้อ เพื่อนๆ เอฟ ซี สิได้กลายเป็นเศรษฐีกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับแอดแมวแมวด้วยนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันค่ะพี่น้อง สำหรับแม่เอ่อสำหรับแอดแมวแมว ผ่านไปก็สิเป็นของ หนุ่มบรบือ หนุ่มบรบืองวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสองปีหกสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้หนุ่มบรบือวันไห้มาสี่ตัวค่ะ หกสองหกเจ็ดแปดสองแล้วก็แปดเจ็ด ตัวหนังสือก็สิเปลี่ยนสีค่ะพี่น้องค่ะ แรกๆควรสิเป็นสีเขียวเนาะค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน ปีใหม่เปลี่ยนสีใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของข้อมูลนำมาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็คือเก่าค่ะ ขอกำลังใจเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเลยค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมยายวันพาส่องเลขนะคะพี่น้องค่ะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยจ้า